Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F R I N D S.
เราก็เอาแบล็คเบอร์รี่เรามานะ ล้างน้ำนะ ล้างน้ำเอาฝุ่นเอา อะไรต่างๆที่มันเกาะเนาะ ทำความสะอาด ล้างน้ำแบบ ซาวน้ำเลยนะทุกคน มันจะได้แบบว่าสะอาดสะอาดไปเลยเนาะ แบบนี้เลย มันจะได้ล้างความทำความสะอาดพวกฝุ่นพวกอะไรที่มันเกาะอยู่อยู่ใน ลูกแบล็คเบอรี่ของเรานะ เยอะมากๆ วันนี้พี่แดงจะมา ทำการถนอมอาหารไว้กินนะ เล่นนะคะ ก็ล้างน้ำให้สะอาดนะทุกคน เราก็ ซาวแบบนี้เลยนะ อืม ล้างให้มันสะอาดนะ สักสองน้ำนะทุกคน แล้วค่อยแบบว่า เปิดน้ำไหล ล้างล้างอีกเนาะ แบบเนี้ย อืม หาตะแกรงมา มาใส่นะทุกคน ล้างให้สะอาดไปเลย หลังจากนั้นเราก็เตรียมหม้อใบใหญ่ๆเลยเพราะว่าแบล็คเบอรี่ของพี่แดงเยอะมากๆนะคุณแล้วก็เทน้ำเปิดน้ำใส่ไปสักหน่อยนึงนะ น้ำสักประมาณสองแก้วนะแก้วน้ำนะ เยอะมากเนาะ น่าจะไม่ถึงสองแก้วหรอกน่าจะแก้วครึ่งเนาะแล้วก็เราก็เอาไปตั้งไฟเลยจ้าหลังจากนั้นเราก็มาตั้งไฟเลยค่ะ รอให้น้ำมันเดือดสักหน่อยแล้วเราก็เอาลูกแบล็คเบอรี่ของเราลงมากวนเลยค่ะ ดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้า นี่แบล็คเบอรี่ที่พี่แดงจะกวนนะทุกคนโอ้หลายกิโลเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมเยอะมากๆ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราจะมากวนกันจ้า เราไม่ต้องรอให้มันเดือดมากนะประมาณนี้เราก็ มากวน ได้เลยจ้าพี่แดงก็จะใส่เกลือไปสักหน่อยนึงเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะทุกคนพอหยิบมือนึงนะ ลายเกลือสักหน่อย หลังจากนั้นเราก็เอาแบล็คเบอรี่เรามาลงเลยจ้า เทลงไปเลยโหเต็มหม้อเลย มัน <laughs> เยอะไปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แล้วก็ เอาเอา ทัพพีนะคะ สับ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 ลงไปนะให้มันแบบแตกเนาะ กวนไปเรื่อยๆนะไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะทุกคนแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนี่ จนกว่าแบล็คเบอรี่ของเราจะ ละลายนะคะทุกคน แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะทุกคน แบล็คเบอรี่พี่แดงน่าจะถึงนะน่าจะประมาณสามกิโลแน่ๆเลย <laughs> ไม่ได้ชั่งนะทุกคนคือแบบไม่ได้ตวงไม่ได้ชั่งนะเราก็มากวนกะกะเอาเนาะ บางคนเขาก็ใส่น้ำตาลนะแต่พี่แดงไม่ใส่นะพี่แดงจะไม่ใส่น้ำตาลนะพี่แดงจะเอาแบบธรรมชาติเลยถ้ามันละลายใช้เวลานานเนาะละลายเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงเลยมันเครื่องหมดเลยทุกคน พี่แดงไม่ชอบรอนานเนาะ กดไปเลย เพราะว่าถ้าใช้เวลานาน แล้วก็ เครื่องทุ่นแรงเราก็ช่วยได้เยอะนะทุกคนตอนนี้ก็ มันจะละลายละลายเร็วกว่ากำหนดนะเพราะว่าเราใช้เครื่องทุ่นแรง <laughs> เห็นไหม ถ้ามันละลายเราต้องลดไฟลงนะทุกคน แล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็กวนเรื่อยๆนะอย่าให้มันติดหม้อนะคะทุกคน และในขั้นตอนนี้พี่แดงจะใส่ แป้งข้าวโพดไปละลายกับน้ำนะเราเตรียมน้ำอุ่นเอาไว้นะแล้วก็ใส่แล้วก็ ใส่แป้งข้าวโพดไปพี่แดงมันจะเยอะเนาะแล้วพี่แดงจะเยอะพี่จะใส่ไปสักสองช้อนนะคะสองช้อนโต๊ะนะแล้วก็ละลายน้ำนะนะ ละลายน้ำให้แป้งมันเข้ากันนะ ละลายให้มันละลายเลยนะคะทุกคน การที่ใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปก็เพื่อที่จะให้ เนื้อแบล็คเบอรี่มันเกาะนะมันติดกันให้มันแบบ มีความหนืดนะเวลากินจะได้แบบหนืดๆสักหน่อยเนาะ มันจะได้ไม่เหลวจนเกินไปอะไรประมาณนี้เลยเออโอเคนะเข้าใจนะ พอเราละลายแป้งเสร็จแล้วนะเราก็มาเทใส่เลยจ้าค่อยๆเทนะคะ แล้วก็คนไปด้วยเนาะ ค่อยๆเทไปแล้วก็คนไปด้วยตอนนี้มันจะแบบกระเด็นมากเลย เทแล้วก็ค่อยคนๆไปนะทุกคน อย่าให้มันติดหม้อนะอย่าให้มันติดหม้อนะเราต้องคนไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้เราต้องคน ขั้นตอนนี้เราต้องคนมากกว่าปกตินะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดหม้อเนาะเพราะว่ามันจะเริ่มเหนียวหนืดเนาะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะคนไปเรื่อยๆจนจนกว่าน้ำจะมันจะ งวดนะแล้วงวดแล้วก็เหนียวนะทุกคน เวลาเหรอไม่รู้ <laughs> ก็คนจนกว่ามันจะแบบ แบบว่ามันจะแบบ เหนียวนะคะน้ำมันจะเหนียว มันจะได้เกาะตัวกันเนาะแต่นี้ยังใช้ไม่ได้นะก็คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขั้นตอนนี้เราต้องลดไฟลงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดือดปุดๆแล้วมันจะกระเด็นไปทั่วนะ ต้องคนไปเรื่อยๆนะ อย่าหยุดนะ อันนี้พี่แดงก็คิดว่ามันน่าจะได้ที่เลยนะทุกคน น่าจะโอเคแล้ว ดูครบครบครบ พี่แดงก็จะปิดไฟแล้วนะคะ เราก็กวนต่อกันอีกหน่อยเนาะ กวนต่อสักพักหนึ่งเนาะ หลังจากปิดไฟเนาะ อันนี้พี่แดงทำแบบพี่แดงนะ คือแบบ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงเนาะ พี่แดงก็ทำแบบ ความคิดของพี่แดงนะ <laughs> พี่แดงก็กวนประมาณนี้เนาะ ก็ใช้เวลาก็นานเหมือนกันนะทุกคน ก็ใช้พี่แดงกวนเป็น ชั่วโมงเลยนะ เออ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ ให้มัน มัน ตอนนี้มันกำลังร้อนจัดเนาะ เพราะว่ามันจะร้อนจัดเลย เรารอให้มันแบบ คลายร้อนสักหน่อยนึงนะ แล้วเราก็จะไปเท ไปเทตากนะทุกคน แต่อย่าปล่อยให้เย็นแล้วค่อยเทนะ เพราะว่ามันจะ เทไม่ได้นะ <laughs> มันจะเหนียวเนาะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็จะเท แบล็คเบอรี่กวนเราลงในนั้น เราก็เทน้ำมันใส่ลงเนื้อไปจะได้ที่มันจะไม่ติดเนาะ เวลาเราจะกลับข้างเนาะ เวลาเราตากแห้งเนาะ ใส่น้ำมันพืชสักหน่อยนึงนะคะพอเทแล้วก็ทาทานะ เอากระดาษฟอยล์มาวางบนถาดนะทุกคน ก็ทาทาสักหน่อย แล้วเราก็จะเอา แบล็คเบอรี่ที่เรากวนนะมาเท เพื่อที่จะได้เอาไปตากนะคะทุกคน เรามาตักเอามาเทใส่กันเลยจ้า เทขณะที่มันยังร้อนอยู่นะคะทุกคน อย่าไปเทตอนมันเย็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เหนียวนะคะ อันนี้ความหนาบางก็แล้วแต่ละคนนะ ว่าจะเอาหนาบางขนาดไหนเนาะ แล้วก็เอาไม้ พายมาเขี่ยๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ เราจะเอาหนาเอาบางขนาดไหนเนาะ เวลาตากก็จะเอาแบบแห้งประมาณไหนเนาะ นี่ก็แล้วแต่ความชอบบางคนก็ชอบแบบยังไม่แห้งมากเนาะ มันหนึบๆอะไรเงี้ย บางคนก็ชอบแห้งมาก อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เราก็เอามา เทใส่แล้วก็ตากนะ พี่เล็กก็เอา ไม่เอาหนามากเนาะ เอาประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไปตากแดดนะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจของเราว่าเราจะเอาแห้งเอาประมาณไหนเนาะ ก็เป็นนั้นว่า เราก็ได้ แบล็คเบอรี่นะ กวนนะ เพื่อที่จะกิน เอาไปตากกินเล่นหรือว่าจะเป็นของฝากของขวัญอะไรก็ได้นะคะทุกคน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะ เราก็จะเอาไปตากนะ ไปตากตากแดดนะทุกคน เพราะว่าที่นี่แดดดีเนาะ ก็ตากแดดก็น่าจะประมาณสาม สามวันสี่วันนะจะได้กินเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบว่าใครจะเอา อ่า แห้งขนาดไหนเนาะ จ้าวันนี้พี่แดงก็ ประมาณนี้นะคะ ชวนเพื่อนๆมาทำแบล็คเบอรี่กวนนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ